สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงใบเบูพยาวันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดนในราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคําพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนําไปปรับใช้กับชีวจันรของตัวกุเองจะดูดวงให้กับชาวมีนัคนามีนนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์25 6 5นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับจะสกโรกให้สำหรับทั้งเดือนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดวงชะตาของชาวมีนลัคนามีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันก่อนเลยนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วเพื่อสะดวกรวดเร็วในการทำนายดวงนะครับไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ล็อสอดเกิดขึ้นเพลสอบนี้นะครับไม่ต้องกังวลน,นะครับมันเป็นลักษณะของตัวคุณเองที่อาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดหนึ่งหรืออาจจะต้องทําอะไรแล้วต้องแบบทดลองก่อนนะครับหรือเป็นการที่จะต้องแบบใช้ความรู้ การทดลองหรือว่าในลักษณะของการที่ต้องใช้ความชํานาญสิ่งต่างๆเข้ามาประกอบในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแต่อย่า วู่วามจนเกินไปเนื่องจากอิทธิพลของไพ่เด็กถือดาบเนี่ยบางทีแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มของการคิดการตัดสินใจอะไรที่อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็เป็นพลังงานในเรื่องของการที่จะมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการเอาชิงเอาจังพยายามปล่อยวางอยากกดดันตัวเองมากจนเกินไปเพราะว่าเด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นภาวะของการที่แบบเหมือนเด็กนะครับที่แบบยังไม่ได้รู้ จากอะไรแต่ต้องขึ้นมาจักดาบมันหมายความว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้องทํางานบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ถนัดก็ได้หรือยังมีประสบการณ์ไม่มากพอมันเลยทําให้ตัวคุณนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่รู้สึกเหมือนแบบต้องไปทํางานบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถนัดหรือต้องไปทํางานอะไรที่มันรู้สึกยากกว่าสิ่งที่เราต้อง ต้องทําได้อะประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอาจจะรู้สึกมีความวิตกความกังวลอยู่บ้างมีไพ่ก้าวดาบเกิดขึ้นเพราะคุณอาจจะต้องไปทํางานในสิ่งที่มันไม่ถนัดมันต้องไปทํางานในสิ่งที่มันรู้สึกว่าเหมือนแบบเราถูกบังคับบ้างบางที่อาจจะถนัดนะแต่เป็นงานที่หนักหรืองานที่ไม่ได ไม่ได้เป็นแบบอะไรที่เราแบบมีความพึงพอใจที่อยากจะรับงานตรงนั้นเท่าไหร่นะมันเลยทำให้ความรู้สึกของเราอะทำได้นะแต่เรารู้สึกเหมือนไม่มั่นใจข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองคือเป็นงานที่ไม่ถนัดเลยก็ได้เช่นกันมันเลยสร้างความวิตกกังวลว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนมันเป็นความคิดความวิตกความกังวลในสิ่งที่มันเป็นแต่บางทีคุณอาจจะทำได้ดีก็ได้นะ ก็ได้ใช่ไหมครับเราแค่ไม่รู้ว่าเราจะทําได้ไหมอันนี้มันเข้าข่ายในลักษณะของความวิตกกังวลเพราะว่าไพ่ก้าวดาบมันคือไม่ใช่ความจริงมันเป็นความวิตกความคิดที่หมายถึงว่าขนาดนอนหลับยังต้องฝันอ่ะบางทีต้องเอามือไก่หน้าพักทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะผลงานของคุณออกมาดีนะแปลว่าคุณมีโอกาสนะที่จะประสบความสําเร็จในเรื่องของการงานที่คุณได้รับผิดชอบตรงเนี้คุณอาจจะออก ทำออกมาได้ดีเลยแหละถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจถึงแม้คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานถนัดหรือถนัดแต่มันต้องแบกภาระอะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้รู้แต่ว่ามันมันต้องมีความแบบเขาเรียกว่าความรู้สึกที่ต้องแบบ ตะกิตตะขวางใจกับการที่จะต้องรับงานตรงนี้พอสมควรนะครับในบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้พราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะรู้สึกมันไม่ดีมันรู้สึกมันไม่อินหรือรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันตรงนี้ไม่โอเคอ่ะมันรู้สึกว่าเรากังวลน่ะใช่ไหมครับก็เข้าใจแหละอยู่ที่ตัวคุณเลือกอะนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเครียดมากเลยจากไพ่กดาบเหมือนกันระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วยจากไพ ก้าวดาบนะครับบางทีคุณอาจจะคิดมากจนทําให้รู้สึกเหมือนแบบป่วยอะประมาณนั้นและรู้สึกเหมือนไม่สบายแลนะก็ค่อนข้างที่จะแบบมีไม้เซตที่ติดลบรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขกับการทํางานเพราะคุณอาจจะต้องแบกรับภาระบางสิ่งบางอย่างบางคนนะครับอาจจะทํางานในสิ่งที่ตัวเองทําได้ก็จริงแต่มีปัญหาเรื่องบุตรบริวารอาจจะเหมือนแบบไปทําอะไรที่มันผิดพลาดมามันเลยทําให้ตัวคุณต้องรับผิดชอบ ประมาณนี้แทนลูกน้องมาเลยรู้สึกว่าการงานมันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินหรือมีความไม่ตกความกังวลที่ต้องไปแก้ไขต้องวิ่งไปแก้ไขให้กับลูกน้องอะไรเงี้ยในผู้ใต้บังคับบัญชาหรือมีปัญหากับหุ้นส่วนก็อาจจะเป็นไปได้ในบางกรณีแล้วแต่บุคคลถ้าคุณทําการลงทุนคุณก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของการบริหารลูกน้องนะครับข้อที่1นนะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องแบบ มีปัญหาในเรื่องของ mindset ของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีผลประกอบการที่อาจจะไม่ได้เติบโตแบบที่คุณต้องการก็ได้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบ้างเพื่อที่จะทําให้ธุรกิจของคุณนั้นต่อยอดและพัฒนาไปได้หรือต้องแก้ไขสถานการณ์เบื้องหน้าให้ได้ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าแบบ อึดอัดใจนะกับการทําธุรกิจครั้งนี้เพราะรู้สึกว่ามันต้องแก้ไขปัญหาก่อนมันถึงจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับราศีมีนและคณนามีนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบจิตตกใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะบอกว่าคุณแก้ไขได้คุณเปลี่ยนแปลงได้ปัญหาของคุณมันไม่ได้ใหญ่โตเลยเป็นแค่เด็กถือดาบนะครับมันเป็นแค่เด็กถือดาบมันแปลว่าปัญหาที่มันเป็นแบบ อย่างมากสุดก็แบบปัญหาจุกจิกวนใจปัญหาที่ต้องไปแบบแก้ไขช่วยลูกน้องอะ่ะเพราะลูกน้องอาจจะทําอะไรผิดพลาดทําให้เราต้องไปแก้ไขช่วยเขาก็เท่านั้นเองนะครับหรือเราอาจจะต้องบริหารลูกน้องสักนิดหนึ่งเพราะลูกน้องอาจจะมีการต่อต้านกับเราบ้างหรืออาจจะทําอะไรที่ข้ามหน้าข้ามตาเราไปบ้างอะไรแบบนี้มันต้องมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงปรับรูปแบบคนในองค์กรปรับรูปแบบในเรื่องของการทํางานปรับรูปแบบในเรื่องของม n d s e t ของตัวเองบ้าง ไพ่เดตแฮมแฟรนหมายถึงไพ่ปณีปนอมไพ่ของการรอมชอมนะครับถ้าลูกน้องทําผิดก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือให้อภัยหรือรู้จักแบบเขาเรียกว่าอบรมสั่งสอนเขานิดนึงชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเขาเพื่อเขาจะได้ไม่เดินทางผิดไม่ใช่ไปซ้ําเติมไม่ใช่ไปคาดโทษไม่ใช่ไปแบบ คุณปกครองแบบไม่มีเมตตากับลูกน้องก็ไม่มีคนไหนที่อยากจะอยู่กับคุณถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีในเรื่องของจิตเมตตาเข้าใจแล้วแก้ไขช่วยเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ารู้สึกดีอะ่ะอืมรู้สึกดีแต่อยากแก้ไขให้เขาชดจนแบบเขาติดนิสัยอะ่ะเออประมาณนั้นเราต้องรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีก่อนนะครับ t e m p r a t e หมายถึงเข้าใจเขาเข้าใจเราแล้วคุณจะมีความสุขกว่านี้ การงานของคุณจะขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีจากไพ่หกไม้หกไม้หมายถึงชัยชนะความสําเร็จสิ่งที่คุณอดทนมาเนี่ยมันจะเกิดผลถ้าคุณไม่เลิกล้มมันไปก่อนจากไพ่ท o วเวอร์ไพ่ทาวเวอร์เนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบตรงนี้ไม่ใช่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนงาน นะมีโอกาสเปลี่ยนงานได้สูงมากเพราะคุณเครียดแหละคุณกังวลแล้วอาจจะเป็นนิสสักของลูกน้องบริวารหรือเป็นอะไรที่คุณแบบอาจจะต้องรับผิดชอบแต่มนงานนั้นมันไม่ถนัดก็ได้ประมาณนั้นมันเลยทําให้คุณรู้สึกว่าทําไปแล้วไม่มีความสุขคุณเลยอยากจะเปลี่ยนงานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าเปลี่ยนแล้วมันจะได้งานใหม่ไหม ก็ยังพอมีโอกาสเพราะว่าเหมือนอยมันมีไพ่หกหมายถึงความสําเร็จอยู่แล้วแปลว่าคุณไปอยู่ที่ไหนก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนพยายามเปลี่ยนแปลงก่อนถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วมันยังเปลี่ยนอะไรแล้วไม่ดีขึ้นค่อยเปลี่ยนงานนะครับอยากจะให้ทําไปทีละสเต็ปอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปเพราะอะไรทาวเวอร์คือตัดสินใจแบบกระทันหันนะ่ะเช่นวันนี้อยากจะออกพรุ่งนี้จะหางานใหม่เลยอะ่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบ ยากนิดหนึ่งนะครับต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยบางทีอยากทำอะไรโดยการหุนหันพันแล่นนะคิดอะไรแบบเด็กๆะเออประมาณนั้นดังนั้นชาวมีนลัคนามีนพยายามคิดอะไรให้มันเป็นแบบลูกประธรรมบริหารจัดการสักนิดหนึ่งดาวประจำตัวตกพบินาศรู้สึกอึดอัดไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อยากจะไปตรงนั้นมีการเดินทางบ่อยนะครับเดอะชา a r i อตปรากฏขึ้นมา หรือบางคนนะครับทำงานกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะประสบความสําเร็จมากกว่าเห็นไหมครับคุณจะมีความประสบความสําเร็จมากกว่ากับการเดินทางการทํางานกับการเดินทางเนี่ยจะค่อนข้างดีและทํางานกับชาวต่างชาติเป็นพันธมิตรกับชาวต่างชาติเนี่ยจะประสบความสําเร็จนะครับมีเลเวอร์คุณอาจจะแบบต้องมีหุ้นส่วนมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยปรึกษาเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณไม่ถนัด บางคนไม่ถนัดในงานนี้แต่ต้องมาจับงานนี้ต้องต้องได้รับผิดชอบงานนี้จึงทําให้คุณรู้สึกเครียดแต่คุณน่ยอาจจะมองหาคนเป็นตัวช่วยแหละประมาณนี้นะครับอยากจะมองหาการเป็นตัวช่วยใช่ไหมครับจิตใต้สํานึกมีไพ่สองถ้วยอยากจะมีการระยายน a m i มาคอยช่วยเหลือเราเหลือเกินเรารู้สึกว่าเราเดยวดายมากกับการที่เราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปได,ด้วยตัวเราเองเพียงคนเดียวเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนไม่มีเพื่อนคู่คิดอะ อยากจะเหมือนประมาณว่าสภาษิตไทยที่ว่า,าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแล้วอยากจะมีพันธมิตรแบบนี้ใช่ไหมครับมีโอกาสนะที่คุณจะได้รับพันธมิตรนะแต่คนเก่าอาจจะยังไม่ดีนะนะครับคนเก่าอาจจะต้องดูกันไปก่อนเพราะว่าที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยเพราะมันมีไพ่สเวนออบสอดเกิดขึ้นบางทีแล้วเนี่ยพันธมิตรหรือเป็นพุ้นส่วนของเราเนี่ยคนแรกหรือคนที่2อเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่มันเหมือนถึงว่า เขาต้องการแต่เบน e อฟิของตัวเองอะ่ะเขาไม่ได้นึกถึงเราไงเลยทําให้ตัวเราค่อนข้างเครียดเพราะเรารู้สึกแบบเราต้องสู้อยู่เพียงคนเดียวลําพังมีหุ้นส่วนก็เหมือนไม่มีเหมือนเป็นตัวถ่วงมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่คุณสามารถประสบความสําเร็จได้ด้วยตัวคุณเองจากไพ่หกไม้อยู่แล้วดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลน,นะถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณแบกภาระคุณหนักกับการต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้แต่ ฟ้าเขาส่งมาให้คุณนะ่ะได้มีสติความรู้ความสามารถในการที่จะเอาชนะปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยยังไงคุณก็ลองเปลี่ยนแปลงดูแล้วอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นระมัดระวังกับการมีปากมีกมเสียงกับคนในองค์กรด้วยนิดหนึ่งนะครับยังไงคุณก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณมีกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของเราเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่เป็นเจ้านายก็ได้หรือเป็นใครก็ได้ที่สามารถช่วยเหลือเรา ไม่เลือกเพศได้ทุกเพศนะครับที่จะมาคอยช่วยเหลือเราสนับสนุนเราหรืออย่างน้อยเขาก็อาจจะแนะนําวิธีการแก้ไขให้กับตัวคุณทําให้ตัวคุณมีการแบบติดอาวุธในเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เขาได้ถ่ายทอดให้กับตัวเราและเรานํามาเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้การปรับรูปแบบอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้ข่าวดีมีอัศวิน อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นอัศวินม้าขาวนะครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆอัศวินม้าขาวแหละที่จะมีคนมาคอยช่วยเหลือเราอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นพันธมิตรคนนี้แหละที่มาคอยช่วยเหลือเราโดยเฉพาะคน,าานาราศีธาตุน้ำกรกฏพิจิกมีนไวยกลางคนนะจะมาคอยช่วยเหลือเราหรือนําข่าวดีมาให้กับตัวคุณทําให้คุณสามารถปลดเปลื้องพันธนาการตรงนี้ไปได้สามารถที่จะหลุดพ้นกับปัญหาที่มันทําให้คุณต้องมีตกกงังวลหรือเครียดตรงนี้ทาให้คุณเหมือนกับ ประสบความสําเร็จได้จากในเรื่องของการงานการลงทุนทุกอย่างได้ประสบความสําเร็จที่ดีดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลน,นะครับนะลองมองหากัลยาณมิตรดูเผื่อคุณอาจจะมีคนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเพื่อกูลกับคุณมีสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาได้ด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูในะลักษณะของ การเงินกันบ้างไพ่การเงินไม่ได้ปรากฏขึ้นมาซะด้วยสิแต่ว่าเดี๋ยวผมขอจับไพ่การเงินอีกหนึ่งใบดูนะครับว่าไพ่การเงินจะเป็นยังไงบ้างขอไพ่การเงินนะครับให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนด้วยนะครับอ่าเมจิเชนเข้ามาเด็กถือเหรียญน,นะครับโอเค เด m มิเช i a นคือคุณอาจจะมีกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการหมุนเงินการหาเงินที่ดีนะมีอะไรที่มันเป็นเหมือนไอเดียปิ้งไอเดียปิ้งความคิดต่างๆในการหาเงินแล้วก็การ รีอินเวสต์การหาเงินได้ในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับถือว่ามีนิมิตใหม่ที่ดีมากกับการหมุนเงินเลยจากเมจิเชียนส่วนไพ่ที่ได้คือเด็กถือเหรียญเนาะแปลว่าคุณอาจจะอยากสะสมอยากจะลงทุนอยากจะทําธุรกิจสิ่งใดๆที่มันต่อย,ยอดในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของการเงินมากขึ้นการเงินของคุณอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูพาทในเรื่องของโชคลาภกันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการเงินของคุณเนี่ยอาจจะยังมีติดขัดสะดุดไปบ้างในบางคน คุณอาจจะรู้สึกแบบเครียดเพราะว่าการเงินของคุณอาจจะแบบมีน้อยนะครับหรือผลประกอบการกับอาจจะยังเติบโตไม่ ไม่โอเคเท่าที่ควรนะครับในจังหวะหนึ่งแต่ยังไงคุณก็ยังมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่มีโอกาสในทิศทางที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคองไปอีกสักนิดหนึ่งเผื่อเดือนมีนาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินนประสบความสําเร็จได้มากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในจังหวะนี้คุณอาจจะมีการขาดสภาพคล่องบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณสามารถ รีอินเวสต์ในเรื่องของการเงินได้ประสบความสําเร็จมากขึ้นมีกลยุทธ์ในเรื่องของการหาเงินหาทองได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เราไปดูโชคลาภกันบ้างสําหรับชาวมีนแล้วก็รักขนามีนกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับ9ถ้วย Judgment นะครับไพ่ใบสุดท้าย10ดาบโอ้ oh. อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าสมมติว่าใครเนี่ยไม่ใช่สมมติสิใครที่ลงทุนอยู่เนี่ยนะครับกับในเรื่องของสินทรัพย์ทางการเงินสิ่งต่างๆคริปโตเคอเรนซี่หรือว่าในเรื่องของ หุ้นกองทุนรวมนะครับคุณมีโอกาสที่อาจจะมีแนวโน้มของการติดลบอยู่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลเครียดนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะลงทุนหรือบางคนอาจจะอยากล้างพอร์ตเลยนะครับสึกดับคืออยากจบมันไปเลยก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทางนี้มันอาจจะไม่ใช่สำหรับตัวเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันมีไพนี้นะครับแปลว่าคุณก็อยากเสี่ยงอยู่นะจากไพ่ เซเว่นออฟสอรใช่ไหมครับมันมีโอกาสที่คุณนะครับจะมีผลตอบแทนและรีเทิร์นกลับมาได้จากไพ่จั d เมนท์เหมือนกันดังนั้นเนี่ยคุณพยายามมีความสุขกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีอยู่ถึงแม้คุณจะติดลบในวันนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว นะครับดังนั้นอย่าเพิ่งทิ้งโอกาสคุณอาจจะติดดอยได้คุณอาจจะมีอะไรที่มันเป็นผลประกอบการที่ติดหลบได้แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่างที่บอกว่าบางทีแล้วเรารีบตัดสินใจเกินไปอยากจะล้างพอร์ตเลยแหละจากสุดดาบเพราะมันคิดว่าผิดทางแต่ตามจริงแล้วเนี่ยคุณต้องรอมันอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าไพ่ก้าถ้วยมันหมายถึงการพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างผมนะ่ะติดหลบไปแบบหลายสิบ หลายสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สิเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เคยอะครับอืมติดลบไปหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะก็บวกขึ้นมาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยคือแต่ผมไม่ได้ลงทุนเยอะตอนนั้นจึงทําให้แบบมันกล้าลงทุนก็จริงแต่มันเป็นประสบการณ์เห็นไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้เงินจะมากหรือจะน้อยเนี่ยลองอดทนลองดูโอกาสไปก่อนเพราะไพ่บอกว่าคุณยังมีโอกาสนะครับในลักษณะของการได้รับผลตอบแทนกลับมาแบบกระทันหันหรือ มาอย่างแบบที่คุณนั้นน่าตกใจเลยทีเดียวเพราะ Judgment คือแบบไม่ทันตั้งเหนือตั้งตัวนั่นเองถามว่าในเรื่องของโชคลาภนี้มีโอกาสที่จะถูกรังวันไหมมีโอกาสที่จะถูกรังวันได้จาก Judgment แล้วก็ไพ่ก้าวถวย แต่ว่าคุณจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามีสิบดาบเกิดขึ้นบางทีแล้วการลงทุนของคุณอาจจะมีการแบบได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะว่าสิบดาบมันแปลว่าสิ่งที่ได้อาจจะได้ก็จริงแต่มันน้อยเกินกว่าสิ่งที่เราเสียไปอาจจะทําให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องไตรตรองแล้วตรึกตรองให้ดีก่อนนะครับในเรื่องของลาบลอยนะอะประมาณนี้นะครับก็เรื่องของเลขเด่นนําโชคอันนี้ของหมดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากลัวเป็นประเด็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับไซต์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบุพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ